วันนี้จะมาเปิดกาชาน้องเร็นเงามืดมายาจะโดนไปกี่โลไปรับชมกันเลย สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER แล้วนี่คือเกม Cat Fantasy วันนี้นะครับก็มีน้องเรนนะครับที่เข้าตู้กาชามาใหม่เลยนะฮะ
レンがここにいる
นี่นะครับผม
お仕事の邪魔になるでしょうか。
ตั้งแต่เห็น teaser นะครับที่ทาง Official ปล่อยมาเนี่ยโอ้โห ดีงามพระรามเก้ามาก ยังไงก็ต้องเปิดนะครับ ดูดิ น้องมีเนตรวงแหวนด้วยนะทุกคน <laughs> อ่ะ
安らかに
โอเคหวังว่าวันนี้เราจะไม่บาดเจ็บหนักนะครับ
お仕事の邪魔になるでしょうか。
เพราะว่าตอนที่ผมเปิดน้องชิกิเนี่ยโดนไปร้อยสี่โลนะ หวังว่าวันนี้น้องเรนจะปานีผมนะฮะ เอาสักห้าสิบโลก็พอนะ โอเคไหมอ่ะตอนนี้เรามีตัวพาไทยพิเศษประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
お仕事の
นะครับมีน้อยนะฮะ
邪魔になるでしょうか。
เพราะว่าเราก็โดนไปเยอะครับ เจ็บมาเยอะ <laughs> มาไม่ต้องพูดเยอะนะครับ
断罪する。
เดี๋ยวเราเปิดเลยไหมสิบโลแรกนะครับ
安らかに。
มาเปิดเลย ออกเถอะนะน้องเรน น้องเรน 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 ออกไหม มาไหม มาไหมอ๋อยังไม่มานะครับผมอ่ายังไม่มานะสิบโลแรกผ่านไปนะครับ มายี่สิบโลยี่สิบโลยี่สิบโล น้องเล่น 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 โอ้ยังไม่มาอีกยังไม่มานะครับยี่สิบโลผ่านไปไวเหมือนโกหกสามสิบโล มาไหมมาไหมโอ้ไม่มานะครับ ไม่มาอือหือสามสิบโลแล้วเฮ้ยใจหายใจคว่ำนะครับสี่สิบโล แบบรวดเร็วทันใจ มาสี่สิบโลสี่สิบโล ยังไม่มาครับผมยังไม่มาอีกห้าสิบโลห้าสิบโลแล้วห้าสิบโลแล้ว โอเคห้าสิบโลครับ ไม่มาครับผมอ่ะโอเคครับเปิดมาห้าสิบโลแล้วนะทีนี้ผมจะเปิดทีละโลนะทุกคน
レンがここにいると
เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะออกอะนะ
お仕事の邪魔になるでしょうか。
โอเคห้าสิบเอ็ดโล มาเลยมาเลยมาเลยห้าสิบเอ็ดโล เร็ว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 มาไหมโอ้ยังไม่มานะครับห้าสิบสองยังไม่มาห้าสิบสามยังไม่มาครับห้าสิบสี่ยังไม่มาห้าสิบห้าห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดโล ห้าสิบแปด เฮ้ยจะหกสิบโลแล้วเหรอ ห้าสิบเก้า เฮ้ยโอ้โห มันไง ยังไงครับผม อ้า ไม่จริงโอ้โห โคโค่ เออหลุดเลทครับพี่น้อง เฮ้ยหลุดเลทว่ะ โลที่ห้าสิบเก้าครับ แล้วโคโค่เนี่ย ผมก็เพิ่งได้มานะครับจากการหลุดเลท โอ้โหทำไมมันมาตัวซ้ำอย่างงี้ โดนไปห้าสิบเก้าโลครับทุกคนครับ
レンがここにいると
ดู
お仕事の邪魔になるでしょうか。
น้องเรนไม่ปานีใครทั้งนั้น โอ้ยแล้วพาไทยผมก็เหลือห้าพันกว่าแล้วด้วย
断罪する。無間地獄に落ちなさい。
เปิดได้อีกประมาณห้าสิบโลนะก็คือหมดตัวแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอ้ย
安らかレンがここにいるとお仕事の邪魔になるでしょうか。
อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะนับโลต่อไปเลยนะเนี่ยมันห้าสิบเก้าแล้วนะโอเคนะ
断罪する。
หกสิบเก้า หกสิบเก้าโลแล้วมา โอ้ย ยังไง ยังไม่มาครับน้องเรนนะครับ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้า โอ้ my god ยังไม่มาครับผม แปดสิบเก้า แปดสิบเก้านี่คือแปดสิบเก้าโลแล้วนะ โอ้ย <laughs> เก้าสิบเก้าโล เก้าสิบเก้าโลแล้วครับ โอ้ยเก้าสิบเก้าโลผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ
レンがここにいるとお仕事の
เก้าสิบเก้าโลแล้วทุกคน <laughs>
邪魔になるでしょうか。
น้องชิกิทำไปหนึ่งร้อยสี่โลน้องเรนจะเท่าไหร่เนี่ย
断罪する。
โอ้ my god
無間地獄に落ちなさい。
อ่ะโลที่หนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยโลมา หนึ่งร้อยโลมา มาไหม ร้อยโลยังไม่ออกนะครับ ร้อยหนึ่งโล ไม่ออกร้อยสองโล ร้อยสามโล ร้อยสี่โล ผาไทยจะหมดแล้ว ร้อยห้าโลครับ นี่มันเกินน้องชิกิไปแล้วนะ <laughs> ร้อยหกโล ร้อยเจ็ดโล โอ้ย ร้อยแปดโลครับผม ร้อยเก้าโล โอ้ my god ร้อยเก้าโลจริงไหม
蓮がここにいると
ร้อยเก้าโลครับ
お仕事の
โอ้
邪魔になるでしょうか。
ย อ่าโอเคเราเปิดเกินร้อยโลเราจะได้ตัวพาไทยสีแดงนะครับพิเศษมา หนึ่งพัน นะครับ
断罪する。
เป็นทุนในการเปิดรอบต่อไปนะ
無間地獄に落ちなさい。
เปิดไปร้อยเก้าโลแล้ว
安らかに。
นี่คือหนักมาก
蓮がここにいるとお仕事の邪魔になるでしょうか。
นะครับ หนักไม่เท่าน้องทริกซี่ บอกเลย โอ้ย โอเคเขาบอกว่าการันตี
断罪する。
เอส เอส อาร์ นะครับอีกประมาณสามสิบโลนะ
無間地獄に落ちなさい。
คือยังไงผมก็ได้น้องเรนแหละแต่มันจะได้ค่อนข้างลึกมากนะครับ
安らかに。蓮がここにいるとお仕事の
ลึกแบบลึกสุดใจเลยนะ
邪魔になるでしょうか。
อ่ะโอเคตอนนี้เปิดอีกสิบโลนะ ดูซิว่าน้องเรนจะออกไหม โอ้โห มาไหม มาไหมเนี่ย อ๋อมาแล้วนะครับมาแล้ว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 ครับนี่ไงเห็นปะเฮ้ยมาสองตัวเลยเหรอ เฮ้ยมาสองตัวเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ
世界の果てで。
โอ้โหพอจะได้ก็ได้เบิร์ดนี่ไงน้องเรนมาแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้โห นี่ไง
あなたのお望みに応え。イナにおかわりちょうだい。
น้องเรนครับ มีอีกตัวหนึ่งนะ
おかわりちょうだい。
อ้าวแต่ว่าตัวนี้ได้ตัวที่ โอ้โห
心配しないで。今回は尋問じゃない。
ได้น้องสโนเพิ่มมานะครับ
他のゲームをしようか。
ไอ้ยา
正しさを肝に銘じてください。
โอเคหมดนะครับ
魔法使いは
ก็เป็นน้องเรนกับน้องสโนเนาะนึกว่าได้ซ้ำแม่ตกใจตกใจนะครับ มาดูความเสียหายหน่อยไหม
ここにいると
เสียหายไปร้อยสิบเก้าโล
お仕事の邪魔になるでしょうか。
น้ำตาจะไหล เคยคุยกับพี่คนหนึ่งว่าพี่ รอบนี้ของไม่ต่ำกว่าร้อยโลนะ
断罪する。
แล้วพี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่ต่างกันน้อง <laughs> เอ
無間地獄に落ちなさい。安らかに蓮がここにいる。
อโอเคโอเคโอเคนะครับมา มาดูตัวละครดิโอ้โห ไอ้ยาตัวละครอยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึงนะ น้ำตาจะไหลผมได้สโนมานะครับเป็นสโนสองดาวเฉยนี่น้องเรนเงามืดมายานะครับ นี่เลยอ่าฮะฮะนะครับก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวในลำดับต่อไปนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มค่าความสำคัญก่อน
これは誓いの証でしょうか。
ไม่ใช่สิค่าความสัมพันธ์เออโอ้โหโดนไปร้อยสิบเก้าโล <laughs> ทำไมอ่ะน้ำตาจะไหลนะครับ เออโอเคโอเค อ่ะ
これは
เพิ่มแต้มให้เป็นสองร้อยแต้มเพื่อเป็นเลเวลสองนะครับ
誓いの証でしょうか。
มอบไปเลย
私たちの
を深めてくださるのですね。
โอ้ my god นะครับ
レンは心から感動していますわ。
ตอนนี้พาไทยสีแดงผมเนี่ยหมดตัวแล้วนะครับทุกคน เรียกว่าไม่เหลือเลย <laughs> เออ
私の信念は美
อ่ะ เมื่อมีความสัมพันธ์เลเวลสองเราสามารถเอาน้องมาขึ้น ขึ้นจอได้นะครับ นี่ไง เห็นไหม เย้ นะครับ
レンにとって
นี่โอ้โห
あなたが与えてくださったすべてが贈り物です。
อ่ะผมชอบผมชอบขึ้นภาพแบบนี้มากกว่าเนาะ
喜び、
สวยนะครับ น้องเรนนะฮะ
怒り、そして苦しみさえも。
เออ ใครที่ยังไม่ตัดสินใจที่จะเปิดนะครับ เขาก็มีโหมดฝึกให้ลองด้วยนะ อ่า นี่ครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองเล่นได้ ผมลองแล้วนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับสายสีน้ำเงินเนาะ อืม โอเค ประมาณนี้นะครับผม ไหนใครเปิดน้องเรนไปบ้าง ลองคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าบาดเจ็บไปกี่โลนะ จะมีใครโดนเยอะกว่าผมไหมเออ หรือว่าใครโดนน้อยกว่าผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย